ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโตที่นี่สถานีบ้านโป่งคันาลาจะอยู่าาด,ยด้านซ้ายของขบวนรถโปรดจะมาระวังอันตรายขณะข,ข,ขึ้นลงจัตุรบนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของคันให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัตขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจรวเทียบสถานีบ้านโป่งในทางทลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261งต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสัปาีพาร์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเทีย่ยวนี้เมื่อออ,อกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองสาคพสถานีโพกพารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟ มีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ